การระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า ขณะนี้ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อนี่เกือบ ยี่สิบ ล้านคน ถึงแม้ประเทศไทยเราจะไม่มีผู้ป่วยในประเทศเนี่ยมานานพอสมควร แต่การเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์นี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพราะว่าการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการวินิจฉัยว่าคนไหนเป็นผู้ติดเชื้อ คนไหนเป็นผู้ป่วย เพื่อเอาไปรักษาพยาบาล อันที่สองก็คือถ้าเราพบผู้ติดเชื้อกระบวนการในการควบคุมโรคที่สำคัญก็คือการติดตามผู้สัมผัส เพราะฉะนั้นการตรวจวินิจฉัยที่แม่นยำจึงมีความสำคัญมาก ถ้าผลตรวจไม่มีความแม่นยำก็จะมีผลทั้งเรื่องของการรักษา ทั้งเรื่องของการควบคุมโรค แล้วก็ทำให้โรคสามารถระบาดไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมของห้องบริการจึงมีความสำคัญ ขณะนี้เรามีห้องบริการที่รองรับการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ได้ทั้งหมด สองร้อยสิบหก แห่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เราพัฒนาวิธีการตรวจใหม่ๆ รวมทั้งน้ำยาต่างๆไว้ครบถ้วน ก็จะสามารถรองรับในกรณีที่เกิดการระบาดหรือเกิดการสงสัยจำเป็นจะต้องตรวจทั้งบริการได้อย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่ง สองหมื่น ตัวอย่างต่อวัน แล้วก็เราสามารถขยายศักยภาพในการตรวจได้ถึง สามถึงห้า เท่า ก็แปลว่าถ้ามีผู้ป่วยหรือเป็นผู้ต้องสงสัยในระดับหลายหมื่น หรือเกือบเกือบแสนเนี่ยเราก็สามารถรองรับในประเทศไทยได้ครับ